ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สองของมือนี้เนาะค่ะ หลังรัฐบาลไทยออกเป็นจังไดพี่น้องโชคหมานกันบ่ อ่าดีใจน้ำผู้หมานเนาะผู้บ่ทันหมานกะสู่กันต่อ เนาะค่ะ อ่ายังมีอีก <laughs> งวดสิบหกเนาะค่ะรัฐบาลไทยของของน้องตาเข่าตัวตัดนะคะอันนี้คืองานของแอดจะเอาแอดจะลงเด่นเนาะค่ะพอดีมันอยู่ไกลมือกันเลยขวานะคะ อ่าเข่าอยู่ที่เลขติดบนล่างสามสี่ห้า ตารางบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งก็เลยประกบกันเข่าที่สามหนึ่งนะคะส่วนที่เขาจับ อ่าแอดจับพออยู่ว่า สิบสามแต่ว่าเลขสิบสามมันออกยากเนาะพี่น้องแอดก็เลยเว้าอยู่ในไหลอยู่ว่าบ่จับพี่น้องมักจัดได้ ออกตัวบ่จับอีหลีเนาะค่ะไปสู่กันต่อค่ะ แอดลงไปเมื่อกี้นี่เป็นสูตร อ่า เลขติดล่างสามสูตรงวดวังหันวันที่หนึ่งชนกันที่เลขหนึ่งเม็ดเดียวที่ล่าง ไปบนถือว่าหลุดชนกันที่เลขหนึ่งมาสามหนึ่งงวดนี้ชนกันอีกสามสูตรพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ คลิปแรกที่แอดลงเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่แอดลงเมื่อกี้นี่ อ่าสิเดินต่อบ่เนาะค่ะ อ่าแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่มีผู้ใดรู้จักคนว่าสูตรใดสิเข้า สูตรใดสิหลุดเนาะค่ะ แนวทางมีเข่ามีหลุดแอดย้ำตลอดเนาะค่ะย้ำตลอดเลยนะคะ มันกับบ่มีผู้รู้จักคนอีกเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดก็ย้ำอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องแป๊บนึง แอดว่าแม่นเจ้าของเฮ็ดสูตรออกมาแล้วเนาะค่ะมันจังบ่เสียเวลาเอาสถิติออกมาให้จับไปเลยเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ไปเบิ่งอ่าคำเตือนเราได้เนาะค่ะ เบิ่งไปพี่น้อง ยังแท้ๆ เบิ่งคำเตือนก่อน คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ฝนกับมืดขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยตั้งเข่ามาเลยหัวจักย่ามเฮาสิออกเฮียนเนาะค่ะ อ่าแอดคัดออกมาสูตรเด่นบนล่างสูตรนี้ ลงบ่ทันมือว่าน นะคะลงบ่ทัน คัดไว้แล้วคัดออกมาจากเหล่มไว้แล้วนะคะมื้อนี้ก็ ใส่ไปต่อเลยนะคะสาม ห้าหก สามหนึ่ง เนาะค่ะ อ่าลงบ่ทันมือมือว่านเนาะค่ะก็เลยได้ซ้ำนี่ ไปต่อนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งอ่าเฮาได้จังใดเดินจังใดเนาะ ได้หกกับเจ็ดมาสองหกล่าง ได้เก้ากับศูนย์มาห้าศูนย์ล่าง ได้สี่กับห้ามาหกห้าหกสาม ได้สี่กับห้าอีกกับมาหกอ่ะห้าหกได้ป่ะเนี่ย เนาะค่ะ สี่ไม่เกิดนะคะ สี่เกิดยาก แต่งวดนี้สิเป็นแนวใด ชนคักแน่เลยนะคะ บวกกันนี่ค่ะวิธีทำสาม สามเป็นเก้าตั้งเลขเก้าบวกเพิ่มคงที่สิบคือศูนย์ได้เก้ากับศูนย์ค่ะ สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องสิไปไวๆ สูตรนี้ก็ถูกคัดออกมา แต่ลงไม่ทันเนาะค่ะ สามห้าหก สามหนึ่งเนาะค่ะไปเลยค่ะพี่น้องไปไวๆ อ่าสองกับสามมาที่อ่าห้าสองกับสองศูนย์เนาะ เด่นมาบนล่าง ได้ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์หก ได้ศูนย์กับหนึ่ง มาเก้าหนึ่ง ได้ห้ากับหกมาสองหก ได้เก้ากับศูนย์มาห้าศูนย์ ได้หกกับเจ็ดมาหกห้าหกสาม มื้อวานนี้ได้หกกับเจ็ดมาหาหกออกตัวเก่าเนาะค่ะ สูตรนี้เดินยาวมากเด้อค่ะพี่น้อง เลขเด่นสองตัวมาตัวหรือสิมา สองตัวจังสี่เนาะค่ะ เฮาไปเบิงอ่า มือวันที่สิบหกนี่สิได้ตัวใดเนาะค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะวิธีทำนี่ค่ะ หลักสิบบนบวกกันสามครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้ง ได้เท่าไหร่บวกห้าบวกหนึ่งเนาะค่ะไปบวกน้ำกัน หลักสิบบนคือเลขห้า ของงวดเมื่อวานเนาะห้าสามสิบห้าตั้งหาไว้หกบวกกันสามครั้งหกสามสิบแปด แปดบวกห้าได้สิบสามยกสามมาสามบวกกันสองครั้งสามสองเป็นหกหกบวกสามได้เก้า ยกเก้ามาหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดเอาบวกไม่กันนะพี่น้องมาเนี่ย ห้าสามสิบห้า หกสามสิบแปด แปดบวกห้าได้สิบสาม ยกสามมาร่วมตัวนี้สามสามเป็นเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด งวดนี้ได้หกกับเจ็ดค่ะ สิเดินต่อบ่ อ่ามีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องลงหายงวดแรกสิบหก เก้า หก แปดเด้อค่ะเป็นพยานนะคะแอดลงบ่ท่านเมื่อวานนี้นะคะ สิบหก เก้า หกแปด แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ากับประกบคู่กันออกหกห้าห้าหกเนาะค่ะ ชนศูนย์มาห้าศูนย์ชนหกมาสองหก งวดนี้ไม่ชน อ่ามีสิทธิ์มานำกันได้บ่แอดมีสิทธิ์มาได้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ไปติดดับเพิ่นเนาะอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นก็ดับอยู่หลายท่านเนาะค่ะ ครูบาอาจารย์ อ่าเพิ่นก็เป็นอ่าครูบาอาจารย์แอดนี่ล่ะ ตอนที่แอดเข้ามาในวงการนี่ใหม่ๆก็ได้ไปเรียนวิชานี่นำเพิ่นน่ะล่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่า ยกใส่หัวคุณใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้เนาะค่ะ เท่าใส่หัวไว้คุณครูบาอาจารย์อ่าเพิ่นก็แม่นจริงๆพร้อมนะคะ บ่แม่นธรรมดา ไปดูสูตรเลขติดบนล่างห้าสิบแปดงวดยังไม่หลุดกันนะเป็นแต่เดินต่อบ่พี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ แอดลงหมู่บ้านนี่สามสี่ห้า ปรากฏว่าสามกับมาหากับมาไปหอดหลักร้อยสามผลออกที่สามห้าหกสามหนึ่งมาทั้งสามและห้า งวดที่ห้าสิบแปดยังไม่หลุด งวดนี้งวดที่ห้าสิบเก้าได้สองสามสี่ชนซีแบบตะสูตรเด็ดๆทั้งนั้นเลยงวดนี้สิเดินต่อว่าพี่น้องอ่ะ เอาเป็นเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะ จะพึงสักกระเทียมใส่เด้อค่ะพี่น้อง อ่างวดที่แล้วเดินมาเยอะๆจังสี่งวดหน้าวันที่สิบหกนี่อาจจะหลุดเบิดเลยก็ได้เฮาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ เอาแคปเอาสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องแคปเอา ค่ะแอดจะขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะ ไปดูสูตรตารางสูตรนี้ที่แอดประกบกับครูว่างหนึ่งเนาะค่ะ อ่า เอฟ ซี ขอมาว่าแอด เอาชุดเด่นของแอดน่ะชุดใดก็ได้เอามาประกบกันแบบเล่าพัฒนาให้แน่ แอดประกบสองงวดเข้าทั้งสองงวด จัดให้ค่ะ นี่เห็นป่ะค่ะพี่น้องนี่ เห็นป่ะค่ะ งวดงวดนั่นก็เข่าหกสามหกห้าเห็นป่ะค่ะ ถ้าทัดขึ้นไปกันนะ ทัดขึ้นไปชนศูนย์เนาะค่ะไม่เข้า แต่งวดว่างหันสามหนึ่งงวดทัดขึ้นไปหกสาม เนาะค่ะ เอางวดนี้ชนกันที่เลขสี่เลขสี่เป็นเลขที่เกิดยากนะคะเป็นเลขที่เกิดยากพี่น้องกับเบิ้งเอาตัดสินใจเอาเองนะคะ สิมาบอ อ่าถามว่าชุดเด่นล่างเมื่อกี้มีสี่บอแอด เดี๋ยวเด้อแอดเบิ้งให้นะคะ มีเลขสี่ไหม ถามเอาเด่นมั่นซื่อๆนะคะมีสี่อยู่สูตรหนึ่งสูตรเดินดีซะด้วย สูตรมาครบซะด้วยสูตรที่กอดกันออกดูๆนั่นค่ะ กอดคู่กันออกเงี้ยวๆเลย อ่าแอดลงสิบงวด กอดข้อกันมาอยู่หกงวดหลุดสี่ถือว่าคุ้มนะคะ กอดข้อกันมาหกงวด หลุดสี่ ถือว่าคุ้มเลยล่ะพี่น้องสูตรนี้นะคะก็ขอให้เดินอีก เดินปุ๊บแอดก็จะเอาลงให้คลิปแรกเลยถ้าว่าแอดลงทางอ่า เฟซหลักแอดแล้ว ตามเฟซหลักเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ถามมื้อนั้นว่าเฟซแอดซื้อหยังจิตตาจันทวงศ์คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ไปอ่าฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากไปเป็นกำลังใจให้แอดนำเด้อค่ะทั้งหน้าเฟซหลักเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มีหยังพูดคุยกันได้ค่ะ เป็นพี่เป็นน้องเนาะค่ะ แคปเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ แอดก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณพี่น้องก็ได้แต่หาตัวเลขแนวทางนี่แหละมาให้ ถ้าหามาแล้วมันดีมันเด็ดแอดก็ดีใจนำถ้ามันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ